โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Cosmic OPM นะแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 507 นะครับกับ ID สายฟรีของเรานั่นเองนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะและสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคก็อันดับแรกเลยนะครับมาดูกันที่โบนัสการเติมเงินเลยนะครับตอนนี้ก็ยังคงเป็นศูนย์แบงค์นะ ส่วนพลังตอนนี้นะครับอัปเดตหน่อยนะมาอยู่ที่ 4,430,000 แล้วนะส่วนเลเวลที่ 86 แล้วก็อันดับลามประลองอยู่ที่ Diamond 55 นะครับถือว่าพลังนี่ดันมาเยอะเลยนะ โอเคก็มาดูอันดับพลังนะครับตอนนี้อันดับพลังตอนนี้อยู่ที่ 17 นะครับก็อยู่ที่ 4,500,000 นะแต่ถ้าผมเอาฟูบุกิมาใส่แทนโซนิกนะครับก็จะพลังประมาณ 4,600,000 นะเพราะว่าผมใส่โซนิกอยู่นะครับตอนนี้เพื่อจะได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะมาแบกทีมนะครับ <laughs> ก็มันแบกทีมได้นะโซนิกเอาไว้ผ่านด่านเคลียร์ด่านอะไรพวกนี้นะส่วนผ่านด่านตอนนี้อยู่ที่ 23 นะครับก็ไม่ได้ดันเหมือนเดิมเลยนะแค่เน้นผ่านนะครับไม่เน้น3ดาวนะเดี๋ยวรอมีตัวละครแบกๆก่อนนะครับค่อยมาดันตรงนี้ใหม่นะ เพราะว่าผมยังเล่นไม่ผ่านนะครับส่วนตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ 23 นะ กิวก็ยังเป็นกิวอันดับ1นะครับกิววันพีซนะก็เป็นกิวของOPS นะครับ ส่วนพลังนะครับที่พลังผมขึ้นอะไรนะที่เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับก็หลักๆก็จะเป็น skill กลยุทธ์นะครับบอกเลยว่าผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะผม เน้นพลังนะครับไม่ได้เน้นแบบทีมโหดนะก็จะเอาแบบ สายนะครับแต่ละสายนะอย่างเช่น สายปีศาจสายฮีโร่นะครับก็จะใส่แบบ การ์ด buff พวกการ์ด buff ฮีโร่นะครับก็จะเน้นแต่ฮีโร่นะครับปีศาจก็เน้นแต่ปีศาจนะ อย่างพวกอาวุธ แล้วก็ต่อสู้เทคนิคอะไรพวกนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนใส่แบบของแต่ละสายอ่ะไม่ได้เน้นแบบเน้นเป็น combo นะครับแต่ว่าถ้าเราเน้นเป็น combo นี่จะดีกว่านะครับจะได้ทีมที่ดีกว่าแต่ว่าผมเน้นพลังนะครับเลยจัดแบบนี้นะแต่จริงๆไม่แนะนำให้จัดแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากดันพลังนะครับก็ลองจัดแบบผมก็ได้นะครับเน้นแต่ พวกแต่ละสายนะมันจะเพิ่มมันจะมีโบนัสอยู่นะครับโบนัสของแต่ละสายนะอย่างสีฟ้า6อันก็จะเพิ่มพลังอะไรพวกนี้นะครับก็ลองไป จัดดูได้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับแต่ว่าลองใส่ดูแล้วพลังมันเพิ่มเยอะดีก็เลยใส่นะ แล้วมาดูทางด้านของตัวละครนะครับตอนนี้ ตัวละครก็ชุดเดิมเลยนะก็จะมีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับก็คือฟุบุกินะก็จะเป็นตัวพลังนะครับเพิ่มพลังให้กับทีมนะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ 4,600,000 นะครับเฮ้ยเดี๋ยว อันดับเราจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรนะครับฟุบุกินะก็เน้นแต่พลังนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนโซนิกนี่เอาไว้ตีบอสอะไรพวกนี้นะครับเคลียร์ด่านนะ ส่วนอันดับ รู้สึกว่าจะยังไม่ขึ้นนะ ยังขาดอยู่นะครับโอ้โห ห่างกันตั้ง 70,000 นะก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวละครดีกว่านะผมว่าใช้โซนิกเป็นทีม PVP ดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะไปลองPVP ดูหน่อยละกันนะครับ ลองทีมนะเพราะว่าพลังดันขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ ผมมีคนในใจอยู่แล้วนะครับ1คนนะคือเหมาะกับการลองอะตอมิกของผมมากนะครับจะได้ปาดแบบปาดแรงๆนะก็คือ คุณคนนี้นะครับไม่ on 1วันแล้วนะเขามีปู่บอมนะครับอยากลองปาดโล่ปู่บอมดูนะแล้วก็มีกาโร่ด้วยนะครับก็ขอลองหน่อยและกันนะครับพลัง 2,600,000 damage กับ 4,600,000 นะห่างกัน2ล้านนะครับเป็นทางฝั่งของ โซนิกของเขานะครับได้ฝังสี่เงามาก่อนใส่บอลทองของเราไป 1,400,000 damage แล้วก็ล้มลงไปเรียบร้อยนะแล้วโซนิกของเราก็ฝังสี่เงากลับไป 1,300,000 damage นะครับแล้วเป็นฝั่งของอะตอมิกไล่โจมตีไปนะ แล้วก็ลัวแขนอลมาดจากจักรพรรดิเด็กของ Cosmic นะครับ โอ้โหไม่ขึ้น damage นะครับติดโล่ปู่บอมนะแต่ว่าปู่บอมโดน stun ไปนะแล้วก็กาโล่ไล่เคกับมาติกุลหักสีทองนะครับแล้วก็ลัวแขนอลมาดจากจักรพรรดิเด็กของเขาขอร้องครับอย่าติด stun นะโอเคไม่ติดนะครับโอเค แล้วก็กาโล่ปล่อยหมัดมานะครับปุกปักปุกปักปุกปักแล้วก็ปักไปนะครับ 500,000 damage โอ้โห โล่แตกเรียบร้อยนะแล้วก็อะตอมิกคลิซึมมาแล้วครับปาดไปจังหวะนี้ 2,500,000 damage กาโล่ล้มลงไปเรียบร้อยนะแล้วก็หงลูกไฟจากฟินิกแมนครับผมไปแล้ว 460,000 damage นะครับติดเผาไหม้ไปนะแล้วก็หมัดฮุกอาชูราจากคาบูโตะของ Cosmic งัดหน้าไปทีนึงติดโล่นะครับแล้วก็ฟูบุกิเขา ultimate skill เฮ้ย ultimate skill อะไรล่ะตีธรรมดานะครับไม่มีลูกไฟแล้วก็ ดาร์กชายก็ตีธรรมดามานะเข้าสู่ turn ที่2นะครับฝังสี่เงาจากโซนิกหองกับโอวาแล้วกันนะ โอวาหรือเปล่า แล้วก็ฝังสี่เงาจาก Cosmic ใส่กับฟูบุกิเขาก็ล้มลงไปเรียบร้อยนะ 1,300,000 damage แล้วก็จักรพรรดิเด็กตีธรรมดาไป แล้วจักรพรรดิเด็กของเขาก็ลัวแขนอลมาดมาครับผมจังหวะนี้ โห 420,000 damage แล้วก็อะตอมิกเราติด stun นะโอ้โห แย่แล้วครับทุกคนเฮ้ยมีโอกาสแพ้สูงนะเนี่ย โอ้ถึงจะพลังห่างกันตั้ง2ล้านนะครับแต่ว่ามีโล่ปู่บอมนะบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับ สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะแล้วก็ฝังสี่เงาจาก โอวานะครับ 900,000 damage นะครับใส่ฟีนิกแมนนะครับแต่ว่าติดไม่ดับนะแล้วก็ฝังสี่เงาจาก Cosmic ไปใส่จักรพรรดิเด็กของเขานะครับล้มลงไปเรียบร้อยนะ แล้วก็เด็กของเราตีธรรมดาไปอะตอมิกตีธรรมดาไปนะครับติดโล่นะ มาแล้วครับผมฟีนิกแมนโอ้โหไม่มีลูกไฟนะไม่ได้หงลูกไฟเลยนะ แล้วก็เป็นทางฝั่งของดาร์กชายนะครับจรวดอัลลอยมาจังหวะ นี้ก็ปักหัวทิ่มไปทีนึง 1500,000 damage แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลครับผม 250,000 damage โอ้โห แย่แล้วครับ อาจจะแพ้นะ ดูทรงแล้ว ถ้าโซนิกเขาไม่ตายนี่เราแพ้แน่นอนนะครับแล้วครับฝังสี่เงาจาก cosmic ไปตายหรือเปล่า โอ้โหยังไม่ตายนะ เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ จักรพรรดิเด็กรัวแขนโอลมาดไปนะ เราจะไม่จัดทีมนะครับหมายถึงว่าเราจะไม่กดมือนะเราจะให้เล่น auto นะครับ ถ้าแพ้ก็คือแพ้นะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ลุกฟินิกแมนลุกขึ้นมานะครับตีธรรมดา 56,000 damage แล้วก็ด้วงตีธรรมดาไปนะ แล้วจรวดอลอยจากดาร์กชายของเขามาปักไปทีหนึ่ง51,000 damage แล้วก็ปูบอมตีธรรมดามา 6,000 damage นะครับแล้วเข้าสู่ turn ที่ 5 แล้วฝังสีเงาจากโอว่ามา 1,500,000 damage ฟินิกแมนล้มลงไปเรียบร้อยครับผมแล้วก็ฝังสีเงาจากโซนิกของ cosmic ไป 1,400,000 damage โซนิกเขาก็ล้มลงไปเรียบร้อยนะโอ้โหเฮ้ยทุกคนมีลุ้นว่ะ มีลุ้น <laughs> มีลุ้นนะ ตอนนี้โอ้โหเดินทางมา5 turn แล้วนะเนี่ย โคตรยื้อเลยนะ แล้วก็จรวดอลอยจากดาร์กชายปักมาที 54,000 นะครับผมแล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคล2โอ้โห 20,000 นั้นว่า 200,000 นะครับโอ้โห เข้าสู่ turn ที่ 6 แล้วนะฝังสีเงาจากโซนิกไป 870,000 damage 70,000 นะ แล้วก็อตอมิกไล่โจมตีนะครับแล้วก็รัวแขนโอลมาดจากจักรพรรดิเด็กไป จังหวะนี้ ยังนะแต่ว่าติด stun นะครับยังไม่ตายนะ ยาวนานมากนะเนี่ยโอ้โห มาแล้วครับผมจรวดอลอยจากดาร์กชายเฮ้ยอย่าบอกนะว่าแตกเฮ้ยยังไม่แตกนะครับยังอยู่ได้นะยังอยู่ได้ แล้วฝังสีเงาจากโซนิกไป ติดไม่ย่อท้อนะครับเฮ้ยมีโอกาสนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยถ้าแพ้มานี่บอกเลยว่า อะไรเนี่ยโอเคนะครับติดไม่ย่อท้อนะเมื่อกี้หรือเปล่ามองไม่ชัดแบกรับนะครับติดแบกรับมาแล้วครับผมจรวดอลอยจากดาร์กชาย ปักไปอีกทีนึง 49,000 นะครับ แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลครับผม 230,000 damage โอ้โห มาแล้วครับ turn ที่ 8 นะครับฝังสี่เงาจากโซนิกไปเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับปู่บอมลงไปนอนเรียบร้อยนะ แล้วก็เป็นทางฝั่งของอะตอมิกตีธรรมดาก็งัดหน้าเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ยาวนานมากนะครับ8ตาเฮ้ย8 turn นะครับโอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มันรู้สึกว่ายาวนานไปนะครับ โอ้โหโล่ปู่บอมนี่เป็นโล่ยื้อจริงๆนะครับ อะตอมิกยังไม่ทันได้ปาดเลยนะไม่ทันเรียกว่าไม่มีลูกไฟใช้นะครับแล้วก็ติด stun ไปด้วยนะ ก็ถือว่าคลิปนี้มา อัปเดตพลังแล้วกันนะครับเผื่อมีคนยังไม่รู้นะว่าดันพลังยังไงนะครับที่ว่า ตรงกลยุทธ์นะครับผมก็ แนะนำนิดๆหน่อยๆได้นะครับคือการ เปลี่ยนกลยุทธ์นะครับเป็นสายของแต่ละสายนะพลังจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียนะครับคือมันจะไม่มีสถานะต่างๆนะพวกโบนัสต่างๆนะครับจะไม่ดีเท่ากับเราจัดตามสายนะ เอ้ยไม่ใช่สิตามสายนี่พลังจะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าพลังเยอะนี่คือการจัดตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามการ์ด buff ที่มันให้มานะครับเป็นชุดนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะและสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละเจอกัน